มากองละครจัดเต็มทั้งทีคุณผู้ชม ชุดเราก็เบาๆฮะเบาๆฮะ เราอย่าแบบอะไรที่มันเวอร์วังเดี๋ยวมันจะเกินหน้าเกินตานักแสดงเขานี่ฮะรถ นักแสดงขึ้นไปเลย เคาะนิดนึงเคาะนิดนึงเป็นมารยาท มาแล้วค่ะเจอแล้วนางเอกของเราปวีณสุดาดรูอิน
อื้อฮือถ้าพี่มาแล้วหนูล่ะคะ <laughs>
กำลังอ่านบทเลยเป็นยังไงบ้างละครเรื่องแรก
ละครเรื่องแรกก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายพอสมควร
อืม
แล้วก็ทำการบ้านหนักกว่าการเป็นนางงามเยอะหลายเท่า มันไม่ใช่แค่แบบว่าอ่านบทแล้วท่องจำบทอย่างเดียวค่ะ แต่ต้องรู้เลยว่าโอเค
อืม
ถ้าเกิดสมมุติเราอ่านแล้วมันยังไม่มีbackground ที่แบบแน่ชัด เราก็ต้องไปลองดูว่าโอเค
เออ
ถ้างั้นในอดีตเติบโตมายังไง
อืม
แบบคนรอบข้างเป็นยังไง ครอบครัวเป็นยังไง
เออ
การเลี้ยงดูเป็นยังไงทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ เติบโตมาแบบนี้
แต่เดี๋ยวนะคะฟ้าใส อันนี้งานวิจัยหรืออะไรคะลูก
ไม่
thesis เหรอคะ
ไม่จริงๆอะวันแรกๆอะหนูมาอาทิตย์ที่2ดีกว่าอาทิตย์ที่ 2อะหนูละเอียดกว่านี้เยอะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือถ้าสังเกตมันจะเขียนแค่ว่าฉากก่อนหน้านี้คืออะไรแล้วฉากหลังจากนี้คืออะไรมันจะได้รู้ว่าก่อนที่จะเข้ามารู้สึกอะไรด้วยอารมณ์ไหนเวลาที่เริ่มมันจะได้แบบเป็นอีกแบบหนึ่งก็มีบ้างอะพี่เพราะว่าด้วยการที่เราแบบชอบดูละครมาตั้งแต่เด็กอะค่ะมันก็จะมีฟีลแบบว่าเราอยากจะทำให้มันออกมาดีที่สุดแล้วพอเราอยู่รอบข้างคนที่แบบเขาเรียกว่า
เออ อา อา เออ อืม เออๆ ค่ะ
professional อะค่ะก็เราจะมีความรู้สึกเหมือนเราทำดีพอหรือยังเราเข้าถึงบทละครได้มากพอหรือยังอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็เหมือนแบบเป็นโอกาสครั้งแรกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งเดียวหรือเปล่าพี่เข้าใจไหมต้องมีอีกแต่ว่าพี่เอสก็จะสอนเสมอว่า
อืมๆ อืม อืมเออ อืม ต้องมีอีกต้องมีอีก เออ
เราต้องทำทุกอย่างให้เต็มที่เสมอ
อืมให้เหมือนครั้งสุดท้ายของเรา
แล้วคิดซะว่า ถูกต้องค่ะ
อืมพระเอกของเราล่ะคะฟ้าใสเป็นยังไงบ้าง
ค่ะบางครั้งอะพี่เขาก็จะแบบเหมือนแกล้งๆหยอกๆบ้างแต่ว่าด้วยการที่หนูยังไม่เข้าใจภาษาขนาดนั้น
อืมๆ อาๆ
มันก็เหมือนแบบเป็นมุกแล้วก็แป๊กๆลงไป <laughs> แล้วก็หนูก็จะแบบสงสารพี่เขาพี่เขาก็เหมือนเล่นแล้วก็แบบเออแบบเป็นค้างแล้วก็แบบตกไปก็ไม่เป็นไรฟ้าใส
เออ เออๆ เออ
<laughs> อะไรแบบเนี้ย
มาแล้วค่ะพระเอกของเราสวัสดีค่ะ อา
พบกับรายการเฮฮาหน้ากองนะครับผม
<laughs>
ฮะ
มันห้ามหน่อยมันไม่ห้ามเลยอะ
ไม่ห้ามหรอกไม่ห้ามหรอกถ้าพี่จะเข้ามาในเวลาเขาพักกินข้าวกันเนี่ย
อุ๊ย
ดูเขาพักกินข้าวกันหมดแล้วมีผมเนี่ยต้องมานั่งรอสัมภาษณ์
มอนพูดซะพี่ไม่สำนึกเลย
แล้วบอกว่าจะสัมภาษณ์อะไรบอกว่าให้ความไม่ให้ความสำคัญกับผมเลยครับท่านผู้ชมครับ
ทำไมคะ
ให้ความสำคัญกับนางเอกนางเอกสัมภาษณ์ห้องแอร์ผมดูเลยต้องมาตากแดดสัมภาษณ์
ชุดพี่มันไม่ได้เต็มไปเนอะม่อนเนาะธรรมดา
ไม่เต็มไม่เต็มอันนี้คือชุดระดับแบบอุปราชเลยนะระดับแบบ
เหรอ อุ๊ย
หัวเมืองเลยเนี่ย
มีความรู้เหมือนกันนะ
ใช่มีระดับหัวเมืองเลยอันนี้ก็เป็นชุดแบบ
เออ ชุดแนวไหน
องครักษ์พิทักษ์หัวใจ
อ่า อันนี้คือยุคไหนอะม่อนรองเท้าเราเนี่ย
อันนี้น่าเป็นยุคนี้แหละชื่อเรื่องชื่ออะไรครับเจ้าหญิง
อ่า เจ้าหญิงหลงยุค
นี่รองเท้าก็หลงยุคเข้ามาในยุคนี้ไง
อ่า
นี่ครับผมเป็นคอนเซปต์ในเรื่องก็จะเห็นพระเอกใส่รองเท้าคู่นี้แหละ
อ่าเหรอคะ
ไม่จริง
<laughs>
เฉพาะตัวคิมเองเนี่ยคิมก็เล่นเป็น2ตัวแล้ว
อืม
ก็คือตัวรัฐที่อยู่ในยุคปัจจุบันแล้วก็ตัวรามเทพตัวนี้นะครับผมที่เป็นแบบองครักษ์เก่งกาจเวลาส่งดาบใช่ไหม
เออ ฮะ อ่า ปุ๊บ
เอาไปไม่ให้
แล้วฉันก็ดึงดาบมาแล้วก็แทงเธอ
อย่างงี้เหรอ
<laughs>
ไม่ให้โชว์เท่เลยก็จะชักเข้าชักออกซะหน่อยไม่ให้
เออ อ่า
ไม่ได้ค่อยเห็นคิมเล่นลุคที่โตเป็นระดับแบบ
วัย 40 50อะไรเงี้ยเนาะ
พนักงาน ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรออ๋อเออเออ
30 ประมาณนั้น 30ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเพิ่งเป็นประธานบริษัทอะไรอย่างเงี้ยบางทีบางเรื่องบางฉากเนี่ยเอาหัวโล่งๆเข้าไปแล้วก็ไปรับกับสถานการณ์ในฉากก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า เออ
ผมก็แนะนำประมาณนั้นแล้วก็ฟ้าใสก็ดีขึ้นนะครับผมได้เห็นการแสดงของฟ้าใสที่สุดยอดมากเลย
เออ เออแต่เรารู้สึกยังไงบ้างที่เราเล่นมุกอะไรกับฟ้าใสแล้วฟ้าใสเขาไม่ get แล้วกลายเป็นมุกล็อกแป๊กเรารู้สึกไง
ไม่ผมเลิกเล่นแล้ว ผมเล่นกับคนอื่นแล้ว
<laughs> ทำไมมันไม่ประสบความสำเร็จ
นะ มันไม่ประสบความสำเร็จครับเพราะน้องไม่เก็ต
เออ
และมุกผมแต่ละอันน่ะเป็นมุกไทยเดิมทั้งนั้นเลย
เอออ่ะหนูคุยอะไรคุยไปเลยอันนี้นี่คุยอะไรคุยไปเลยเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวก่อนนะฝากด้วยฝาก
นะเหรอ แต่นี่ช่วงพักเบรกนะ คุณรู้ไหมครับว่าการสัมภาษณ์ครั้งนี้ทำให้ผมไม่ได้กินข้าวเฮฮาหน้ากองหรือว่าทรมานหน้ากองเนี่ย